อัปเดตด่วนเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปตรุษจีนนี้ได้รับเงินใช้แน่นอนเช็คเงื่อนไขด่วน สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับข่าวสารเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 กันสักหน่อยนะครับและที่สำคัญนะครับข่าวปลอมข่าวลวงข่าวไม่จริงนะครับเราไม่เอามาลงอย่างแน่นอนนะครับเราจะลงเฉพาะข่าวจริงเท่านั้นนะครับ ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 67 นะครับนายพิชัยชุนหวชิระนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรมว.คลังนะครับเปิดเผยว่าคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประธานเห็นชอบการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการแจกเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับที่มีการลงทะเบียนใน app ทางรัฐและยืนยันตัวตนผ่าน KYC แล้วนะครับจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 4 ล้านคนวงเงินประมาณ 40,000 ล้านบาทนะครับ โดยผู้ที่ได้รับเงินนะครับจะได้รับก่อนวันตรุษจีนปี 2568 นะครับหรือประมาณปลายเดือนมกราคม 68 นะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มรัฐบาลนะครับพิจารณาแล้วว่ามีความจำเป็นต้องได้รับเงินก่อน ส่วนในระยะต่อไปคือเฟส 3 นะครับจะจ่ายให้ในช่วงนะครับเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 68 นะครับสอดคล้องกับแอปพลิเคชันทางรัฐที่ใช้งานได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 68 นะครับ เรามาดูคุณสมบัตินะครับผู้ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเฟส 2 เป็นเงินสดนะครับต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ 1 นะครับเป็นผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับ 2 เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทผ่าน app ทางรัฐมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและยืนยันตัวตน KYC สำเร็จและผ่านการพิจารณานะครับ 3 นะครับต้องผูกพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะครับ 4 ต้องไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเปราะบางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับที่ได้รับเงินเฟส 1ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ รัฐบาลนะครับจะโอนเงินมาทางพร้อมเพย์นะครับที่ท่านเคยผูกไว้กับบัญชีธนาคารด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับดังนั้นนะครับให้ท่านตรวจสอบก่อนว่านะครับท่านได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนเข้ากับบัญชีธนาคารของท่านสำเร็จหรือยังนะครับถ้ายังไม่แน่ใจว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์เอาไว้อยู่หรือเปล่านะครับแนะนำนะครับให้ท่านตรวจสอบก่อนนะครับวิธีการตรวจสอบก็ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่มีแอปธนาคารนะครับ ให้ท่านนะครับเข้าไปที่แอปธนาคารของท่านนะครับแล้วก็หาเมนูคำว่าพร้อมเพย์นะครับถ้าระบบแจ้งว่าผูกพร้อมเพย์สำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์สำเร็จแล้วนะครับ หรือนะครับให้คนใกล้ชิดโอนเงินเล็กๆน้อยๆนะครับไปทางพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะครับถ้าสามารถโอนเงินสำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อท่านเช็คแล้วว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชนเข้ากับบัญชีธนาคารเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ท่านรอนะครับเพราะรัฐบาลจะโอนเงินประมาณนะครับปลายเดือนมกราคมปี 68 นะครับ สำหรับคนที่อายุไม่ถึง 60 ปีนะครับต้องรอเฟส 3 นะครับเพราะรัฐบาลนะครับต้องการจะให้เรานะครับใช้เงิน 10,000 บาทนะครับเป็นเงินดิจิทัลนะครับผ่าน app ทางรัฐนะครับ เราก็ต้องรอต่อไปนะครับสำหรับคนที่อายุไม่ถึง 60 ปีนะครับ นับว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับผู้ที่สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้รับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ